ในงานอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วน ย่อมต้องมีการใช้น้ำมันในการตัดเฉือนใช่ไหมล่ะครับ ทราบหรือไม่ครับว่าละอองน้ำมันที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ ถึงแม้ว่าตาเราจะมองไม่เห็น แต่สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้มากเลย ทั้งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจ เกาะติดพื้นผิวก็ทำให้ลื่น ยิ่งที่พื้นเนี่ยอันตรายมากๆ นอกจากนี้ยังอาจทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเกิดความเสียหาย หรือหากไปเกาะติดเคลือบท่อระบายอากาศ ก็เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ได้ มาถึงตรงนี้หลาย ๆ ท่านก็คงอยากจะทราบแล้วว่าจะทำยังไงต่อ เพราะก็ยังจำเป็นต้องใช้น้ำมันในการตัดเฉือนอยู่ วันนี้ผมจะมาบอกครับว่าคุณสามารถป้องกันปัญหาเหล่านั้นได้ ด้วยเครื่องดักจับละอองน้ำมัน FILTERMIST จากประเทศอังกฤษ ที่มีประสบการณ์กว่า 50 ปีในการกำจัดละอองน้ำมัน ซึ่งเขาได้ร่วมมือกับสถาบันต่าง ๆ พัฒนาระบบขจัดละอองไอน้ำมันที่มีชื่อเสียงและมีผู้ใช้มากที่สุดในโลก FILTERMIST ใช้เทคโนโลยีแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ Centrifugal Drum ในการดักจับละอองน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนาดเล็ก สามารถติดตั้งบนเครื่องจักรได้โดยตรงเพื่อประหยัดพื้นที่ หากคุณทำงานกับสารหล่อเย็นแบบน้ำมันล้วนหรือ Neat Oil และงานที่ใช้แรงดันสูงในการฉีดสารหล่อเย็น ซึ่งทำให้เกิดละอองน้ำมันขนาดเล็กมากๆ จำเป็นต้องใช้ฟิลเตอร์ชนิดพิเศษ เพื่อดักจับโดยเฉพาะ ก็สามารถติดตั้ง S-Fusion Filter ที่เครื่องเพิ่มเติมได้ โดยเจ้า S-Fusion Filter ถูกผลิตขึ้นด้วยเส้นใยชนิดพิเศษ มีคุณสมบัติในการรีดน้ำมันที่เกาะติด ให้ไหลลงสู่ท่อทิ้งน้ำมันโดยไม่อุดตันภายในฟิลเตอร์ จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและอายุการใช้งานไปพร้อมกัน จากการทดสอบการทำงานกว่า 4,000 ชั่วโมงพบว่าประสิทธิภาพของ S-Fusion Filter ลดลงเพียง 14% เท่านั้นครับ